ขอเสียงให้กับคนที่รักโลกหน่อยแล้ว
ไม่ใช่
อ่าสวัสดีครับพวกเรา PERSES
สวัสดีครับ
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 ครับอ่ะวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่งานสยามพิวัตรนะครับผม Run Forest Run สองพันยี่สิบสี่
ครับ ใช่แล้ว
นี่ Green Run and Ride นะครับผมในขอเสียงให้งานหน่อยเร็ว
ใช่
เข้าใจว่าอาจจะเอ้ยเช้าเช้าอยู่หรือเปล่า
เช้ามากเลยครับจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ไหมเพราะ
ใช่
เพราะที่ปกติเราไม่ได้แบบโชว์ตอนเที่ยงๆอะไรอย่างงี้บ่อย
ใช่อันนี้เป็นแบบว่าบรรยากาศใหม่ๆ
ใช่
เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบว่าเปิดรับแบบ
ๆแสงแดดไงใช่
แสงแดดจากโลกของเรา ใช่ แต่ก่อนก่อนที่เราจะแบบไปพูดถึงเรื่องอื่นกัน
วิตามิน
เราต้องแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ทีละคน
เออจริง
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับใน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับ ผมปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับปลั๊กกี้ PERSES ครับ
สวัสดีครับกฤตติน PERSES ครับ อ่ามาต่อ
อ่ะต่อเลยครับพี่กิต
ซึ่ง
เชิญครับ
โครงการเนี้ย
อ่า
ผมสนใจมาก
ทำไมครับ
ยังไงฮะ
ๆคืออย่างสมมติ
เอาละ
เราเนี่ย
ครับผม
เดิน
ยังไงฮะ
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งได้หนึ่งกิโลเนี่ย
อือฮึ
ครับผม
เราสามารถปลูกต้นไม้ได้เลยหนึ่งต้น
โอ้
เฮ้ย
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลไงวิ่ง
แป๊บเดียวเองเนาะ
แป๊บเดียว
ใช่
เราได้ต้นไม้แล้วหนึ่งต้น
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นแบบปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ปั่นจักรยาน
จักรยาน
เอาเมื่อกี้ไปปั่น
ฮะ
เอาไปปั่นดิ
ผมไม่ได้กะจะปั่นตอนนี้ มันมีมันมีอีกเพลงอื่นอยู่นะครับใช่เป็นกิมมิค
เอา แหมกิมมิกเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยปั่นแต่ถ้าเกิดเราปั่นได้ห้ากิโลเนี่ย เราก็จะปลูกต้นไม้หนึ่งต้น
ใช
เรียกได้ว่า
่
นี่
ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็รักโลกด้วย
ได้ ใช่ เรามาช่วยกรุงเทพเดี๋ยวเป็นสีเขียวกัน
จริง งั้นวันนี้เราแบบเราเดินกลับบ้านกันไหมเราทิ้งรถไว้ที่นี่เลยดีไหมครับ
อาจจะพักความคิดนั้นไว้ก่อน
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าแดดของประเทศไทยเนี่ย
สู้เหมือนกัน
ที่สุดไง
<laughs>
ใช่
อินเดียก็คือแพ้แอบแพ้ ประเทศไทยก็คือเผาเลยสุดชีวิตครับผม
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้เนี่ย พอต้นไม้งอกเป็นสีเขียวมันแบบทั้งกรุงเทพปกคลุมด้วยสีเขียวปุ๊บ
อ่า
อากาศมันก็จะร่มรื่น เราจะมีเราจะมีร่มให้แบบเข้าไปยืนในร่มเนี้ย
ถูกครับคุณกิติ ถูกครับกิติ ในโลกเลยครับ
ในร่มเข้าไปยืนได้เลยครับผม
หลบครับผม
เออ
อ่าครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงแดดกันมาเยอะแหละ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงเรามันเกี่ยวกับตอนกลางคืนด้วยเหมือนกัน
หรอ
ใช่ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับแบบดาวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง ดาว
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 like a star อะ
Yeah I know.
ใช่ไหมครับ เพลงเพลงนี้มันมันยังไงนะครับพี่เน
เพลงนี้ใช่ไหมฮะก็ถ้าเกิดว่าเรามีแบบต้นไม้ในกรุงเทพเยอะๆเราก็จะแบบเห็นดาวได้เยอะขึ้นครับผม
อ่าฮะ เนาะใช่ไหม
ใช่ แล้วเราก็จะได้ทัดดาวกันได้ทุกคืนครับผม
ฉะนั้นแล้ว เออ
อ่า touchdown
Touchdown
ไปฟังกันเลยครับทุกค
yeah.
yeah.
น